เรื่องสั้นสองบรรทัด เรื่องที่สี่สิบหก ก่อนฟ้าสาง ตอนเช้ามืดทุกครั้งที่ทิตยาวิ่งออกกำลังกายผ่านช่วงโค้งถนนก็จะพบสุนัขจรจัดสีดำนั่งจ้องมองอยู่ข้างทาง จนหลังจากมีข่าวเด็กหญิงถูกรถชนตายที่โค้งนั้นทิตยาก็ไม่เห็นมันอีกแต่พบเด็กหญิงผู้หนึ่งยืนแทนที่อยู่ทุกวัน และเช้ามืดวันหนึ่งเธอก็วิ่งออกกำลังกายมาถึงที่โค้งถนนแล้วพบพวกรถพยาบาลกำลังช่วยนำร่างหญิงวัยกลางคนผู้หนึ่งออกมาจากรถที่ประสบอุบัติเหตุข้างทางบริเวณนั้น ทิตยาทำได้แค่วิ่งผ่านมองสำรวจเหตุการณ์คร่าวๆ จนเช้ามืดวันต่อมาขณะที่เธอจะวิ่งมาถึงโค้งถนนก็ต้องหยุดพังงะตกตะลึงเมื่อเห็นหญิงวัยกลางคนเมื่อวานวิ่งออกมาจากบริเวณนั้นตัดหน้ารถกระบะที่ผ่านมาให้เสียหลักแหกโค้งก่อนที่นางจะอันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตาทำให้ทิตยาถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงล้มทั้งยืน เรื่องที่สี่สิบเจ็ด ข้อความจากเพื่อน
ขณะที่ฉันกำลังนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ที่โต๊ะ จู่ๆก็ได้รับข้อความในเฟซบุ๊กจากเพื่อนสนิท มันพิมพ์ถามว่าตอนนี้ฉันกำลังอยู่บ้านกับใคร ฉันพิมพ์ตอบไปอย่างไม่คิดอะไรว่าอยู่คนเดียว แต่เพื่อนกลับพิมพ์ถามต่อว่าเห็นใครบางคนอยู่ข้างหลังในรูปที่ฉันเพิ่งถ่ายอัพเมื่อสักครู่ แล้วไม่ทันที่ฉันจะได้คายฉงนพลันพรึงเพื่อนของฉันก็ส่งรูปใบนั้นซึ่งมีเครื่องหมายวงกลมสีแดงขีดกำกับให้สังเกตเงาทะมึนดำของใครบางคนข้างหลังฉัน
เรื่องที่สี่สิบแปด ห้องเก็บของกลาง กลางดึกพอสารวัตรใหม่ผ่านมาเห็นเด็กเล็กกลุ่มหนึ่งพากันวิ่งเล่นเข้าไปทางห้องเก็บหลักฐานของกลาง จึงรีบหันละไปถามร้อยเวรว่าลูกใครมาวิ่งเล่นบนโรงพักดึกดื่นป่านนี้ ฝ่ายร้อยเวรตอบกลับแบบเป็นเรื่องธรรมดาว่าคงเป็นเด็กที่อยู่ในห้องเก็บของกลางมั้งครับ พอร้อยเวรเห็นสารวัตรยังคงมีสีหน้าฉงนประหลาดใจจึงเดินนำเขาเปิดประตูห้องเก็บของกลางไปดู ทำให้สารวัตรใหม่พบซากศพเด็กทารกที่เคยถูกย่างอังไฟแห้งๆหลายร่างบนชั้นเก็บของกลางท่ามกลางขนมน้ำแดงของเล่นที่เอามาเซ่นไหว้ข้างๆไม่ห่าง เรื่องที่สี่สิบเก้า ชีวิตคือสิ่งสวยงาม ผมเริ่มรู้สึกเจ็บที่หน้าท้องซึ่งเป็นเหมือนตุ่มสิวตุ่มฝี ช่วงแรกผมก็ยังไม่หวั่นวิตกอะไรจนมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆราวกับภูเขาไฟที่พองโตใกล้จะประทุจนผมต้องใส่เสื้อกันหนาวปกปิดมันเวลาไปโรงเรียน ผมยังคงเฝ้าสังเกตมันจนเห็นตุ่มฝีขนาดใหญ่นั้นเริ่มค่อยๆปรากฏรูปใบหน้าละม้ายคล้ายมนุษย์สุดอัปลักษณ์ขึ้นเรื่อยๆ จวนวันหนึ่งมันก็เปิดปากกล่าวบอกผมแบบน้ำหนองไหลทะลักกระฉอกออกมาว่า
ตอนนี้ข้ากำลังกินเจ้าอยู่ ถ้าไม่อยากตาย ก็ไปหาเนื้อเพื่อนของเจ้ามาให้ข้ากินได้
แล้วในขณะที่ผมกำลังตื่นตะลึงสะพรึงกลัวมันก็ตะคอกไล่สั่งให้รีบ
เร็วสิ
จึงรีบโลนคว้ากรรไกรในห้องพยาบาลนั้นขึ้นจะทำตาม แต่คนที่เข้ามาหาผมตอนนั้นคือมารีห้องป ห้าทับสองที่ผมแอบชอบอยู่พอดี
นั่นปรมัยใช่ไหม เดี๋ยวนี้ฉันเห็นเธอมาที่ห้องพยาบาลบ่อย ไม่ค่อยสบายหรอ
ผมยืนตัวสั่นในขณะที่มะลิเดินถามเข้ามาด้านหลัง แล้วทันใดนั้นเมื่อเธอจับไหล่ผมไอ้ปีศาจก็ตวัดหัวพาผมหันหน้ากลับไปหาจะจู่โจมเธอทำให้ผมตัดสินใจใช้กรรไกรนั้นแทงมันซึ่งก็หมายถึงท้องของตัวเอง นาทีต่อมาผมเห็นเพียงน้ำหนองพุ่งกระฉูดท่ามกลางเสียงกรีดร้องหวาดผวาของมะลิเท่านั้น เรื่องที่ห้าสิบ ตำนานห้องน้ำลืมเด็ก เด็กชายประถมหกสี่คนนั่งล้อมวงเล่าฟังเรื่องตำนานสยองขวัญกันในห้องเรียนตอนเย็นที่ประตูหน้าต่างปิดมืดทึบ พวกเอ็งรู้ปะวะที่โรงเรียนเนี้ย วันสุดท้ายก่อนปิดเทอมนึง มีเด็กหญิงอนุบาลเว้ย ได้เข้าห้องน้ำห้องสุดท้าย แล้วถูกภารโรงล็อกกุญแจไว้ ภารโรงแม่งก็ไม่รู้เลยว่ามีเด็กผู้หญิงอยู่ พอเปิดเทอม ลุงภารโรงคนนั้นมาเปิดดูห้องน้ำก็พบศพเด็กผู้หญิงอยู่ข้างในสภาพผอมโซ สบู่ที่ตกใกล้ๆศพอ่ะแม่งมีรอยฟันกัดแทะเต็มไปหมดเลย และหลังบานประตูก็มีรอยเล็บขูดเหมือนว่า น้องเขาพยายามจะตะกาย ดิ้นรนออกมา ครั้นพอเพื่อนๆได้ฟังที่เด็กชายผู้นั้นเล่าก็พากันขนลุกเกลียว ยกเว้นวรวิทย์ที่ลุกขึ้นบอกไม่เชื่อและไม่กลัว เพื่อนๆจึงท้าเขาให้พิสูจน์ความกล้าเข้าไปอยู่ในห้องน้ำสุดท้ายนั่นจนพระอาทิตย์ตกดินในวันสุดท้ายก่อนปิดเทอมวันนี้ ฝ่ายวรวิทย์รับคำท้าเขาได้เข้าไปอยู่ในห้องน้ำนั้นซึ่งหลังบานประตูยังคงมีร่องรอยเล็บขูดนั้นอยู่ชวนให้เขาเริ่มรู้สึกหวาดวิตก แล้วไม่นานเขาก็ได้ยินเสียงภารโรงเดินมาไล่ล็อกแม่กุญแจห้องน้ำจนมาถึงห้องที่เขาอยู่ ทำให้เขาเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีมองหาสันกำแพงประตูด้านบนช่องทางปีนออก วรวิทย์ยังคงทนร้อนและหิวอยู่ในนั้นจนแสงสีแสดที่ส่องเข้ามาทางช่องระบายอากาศค่อยๆหายลับแล้วมืดสนิท วรวิทย์จึงค่อยทอดถอนหายใจโล่งอกเริ่มเหยียบยันเกาะคานสันกำแพงประตูจะปีนออกมา แต่จู่ๆก็มีมือเล็กๆของเด็กผู้หญิงมาจับข้อเท้าทำให้เขาสะดุ้งเฮือก ค่อยๆเหลียวหลังหันลงไปดูก็พบเด็กหญิงชุดอนุบาลเอี้ยมแดงตัวผอมแห้งอย่างซากศพนั่งอยู่บนพื้นห้องเธอค่อยๆอ้าปากที่เต็มไปด้วยสบู่แทนลูกอมกล่าวบอกเขาอย่างโอดครวญวิงวอน
อยู่เป็นเพื่อนหนูค่ะ